ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการเข้าโค้งนะครับ ผมก็จะมาเล่าสั้นๆให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเออคร่าวๆการเข้าโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับคร่าวๆนะครับ อ่าเป็นยังไงนะครับก็คือหลักการเป็นยังไงในการเข้าโค้งนะครับเราจะทำยังไงไม่ให้หลุดโค้งนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ การเข้าโค้งเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ดูเส้นข้างๆนะครับถ้าเราเข้าเข้าโค้งซ้ายนะครับก็ให้ดูเส้นข้างซ้ายเป็นหลักนะครับนะครับ ให้ดูให้ให้ให้เราเอาครับเอาตามองนะครับเส้นฝั่งซ้ายเป็นหลักนะนะครับในการจิกโค้งในการกำหนด ความโค้งของรถนะครับเราก็ดูเส้นซ้ายเส้นในเป็นหลักนะครับถ้าดูเส้นนอกบางที เรายังไม่ชินนะครับเราอาจจะเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงรถอาจจะถูกแบบ เลยเลยออกไปด้านนอกได้นะครับเรียกว่าหลุดโค้งนั่นเองนะครับ การวิ่งทางโค้งนะครับต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ เรา ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าดูความเร็วด้วยนะครับเอาความเร็วที่เราอยู่นะครับอย่างด้านหน้านะครับ รถพี่ใหญ่นะครับเขาวิ่งชิดซ้ายนะครับเพราะว่าเขาขับช้านะครับ เขาจะให้เราเว้นช่องว่างให้เราแซงนะครับดังนั้นถ้ามือใหม่นะครับถ้ายังไม่เซียนนะครับ ก็ อย่าเพิ่งแซงนะครับแล้ววิธีวิธีนะครับขับรถนะครับ เราดูเส้นด้านในนะครับ ขอบเส้นด้านในเป็นหลักนะครับ ให้เขาวิ่งมาใกล้ๆพวงมาลัยนะครับ เราอย่าไปเราอย่าไปยึดเราอย่าไปยึดเส้นด้านขวานะด้านนอกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปยึด เราบางทีเราอาจจะ มือใหม่นะครับอาจจะหลุดโค้งออกไปได้นะครับเรายึดเส้นด้านในดูเส้นด้านในนะครับสายตามองเส้นด้านในนะครับเป็นหลักนะครับ จะเลี้ยวขวานะครับ ตาเรานะครับก็จับเส้นกลางนะครับ เส้นกลางเส้นป่าแดงเป็นหลักนะครับ จ้องนะครับใช้สายตาจ้องนะครับที่เลนขวานะครับที่เลนด้านขวามือนะครับก็คือ อ่า ถ้าเราจะเลี้ยวขวานะครับ ก็ให้ดูเส้นในนะครับ ด้านขวานะครับถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายโค้งซ้ายนะครับ เราก็ดูเส้นนะครับเส้นฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้ให้ใช้ให้ใช้ตานะครับ จ้องนะครับจดจ้องที่เส้นนั้นเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่หลุดโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะนะครับ นะครับโดยส่วนตัวผมนะครับเวลานะครับเราขับรถนะครับ เราโค้งซ้ายนะครับเราก็มองใช้ตามองนะครับมองที่เส้นซ้ายนะครับจะโค้งขวาเราก็มองที่เส้นขวานะครับเพื่อให้ให้เรานะครับใช้สายตาในการจิกโค้งจิกเส้นนะครับเราดูเส้นไว้นะครับ เมื่อเราดูเส้นไว้นะครับ มือเราก็จะไปตามที่เรามองนะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นมือใหม่นะครับกลัวจะหลุดโค้งนะครับอันนี้คือส่วนใหญ่เลยนะครับตกม้าตายนะครับมือใหม่ขับรถนะครับแล้วหลุดโค้งเพราะว่า เราไม่มีจุดยึดเหนี่ยวนะครับไม่มีสายตาเราไม่ได้มองที่เส้นนะครับเมื่อเราไม่ได้มองที่เส้นนะครับมันก็ บังคับรถยากนะครับ เราไม่มีอะไรเป็นจุดยึดเหนี่ยวนะครับ ว่าเราต้องไปทางไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าโค้งนะครับ โค้งไหนนะครับ โค้งโค้งซ้ายเราก็มองเส้นฝั่งซ้ายของตัวเรานะ โค้งขวาเราก็มองเส้นฝั่งขวาของตัวเรานะครับ เมื่อเราขับไปแล้วนะครับ เราก็จะไม่หลุดโค้งนะครับ ก็จะทำให้เราบังคับรถได้ดีมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคส่วนตัวนะครับ ในการเข้าโค้งนะนะครับ เราก็ดูเส้นไหนเป็นหลักเนี่ย โอเค บางทีเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ชินนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับว่า เออนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ เราจะ ได้เอาทริคผมนะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ ในการ ขับรถนะครับ เมื่อเราจับจ้องที่เส้นนะครับ เรายึดเส้นนั้นเป็นหลักนะครับ ดังนั้น เราก็จะหมุนพวงมาลัยนะครับ ไปใน เส้นที่เส้นทางที่เราบังคับได้นะครับ เพราะว่าเรามีเส้นที่เราจดจ้องแล้วนะครับ เมื่อเรามีเส้นที่จดจ้องนะครับ เรา ยึดเส้นนี้เป็นหลักนะครับ เราก็สามารถคุมรถนะครับ ให้ไปตามเส้นที่เขา guideline ไว้ให้เรานะครับ โค้งไหน เราก็จะไม่หลุดโค้งแล้วที่นี่นะครับ เวลาเราวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับ เข้าโค้งนะครับอย่างเพราะว่า เพื่อนๆบางทีเรายังไม่เคยไปสถานที่นั้นนะครับ เรายังไม่รู้เรายังไม่ชินนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันโค้งลึกขนาดไหนอะไรอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องอาศัยความระมัดระวังนะนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีจุดยึดนะครับ มีรู้รู้หลักแล้วว่าเออเราต้องยึดเส้นไหนฝั่งไหนนะครับ คราวนี้แน่นอนครับเพื่อนๆเวลาขับรถนะครับ เพื่อนก็จะไม่หลุดโค้งแล้วนะครับ เวลาเข้าโค้งก็จะเข้าโค้งอย่างมั่นใจนะครับ ผมลองเอาทริคที่ไปใช้นะครับ เป็นทริคส่วนตัวของผมนะ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ ใช้ตาจิกเลยนะนะครับ ใช้ตาจับจดจ้องไปที่เลนตรงกลางฝั่งขวามือนะครับ เราจะเลี้ยวขวาโค้งขวานะครับ แล้วก็ใช้ตานะครับ พอเรามองเราจิกเนี่ย รถเรานะครับ ก็จะชิด เส้นปักนะครับทำให้เรานะครับ ขับรถแล้วไม่หลุดโค้งนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือโค้งขวานะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นโค้งซ้ายนะนะครับ เราก็นะครับใช้ตานะครับ จดจ้องไปที่เส้นซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ ดูนะครับระยะห่างจากพวงมาลัยเส้นที่วิ่งมานะครับ จากระยะห่างจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ดูนะครับเนี่ยนะครับ เราก็ โค้งซ้ายนะครับ ดูเส้นฝั่งซ้าย โค้งขวาดูเส้นฝั่งขวาครับ ไม่ว่าจะเส้นตรงเส้นปะเส้นทึบนะครับ สำหรับมือใหม่นะนะครับ ผมย้ำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อนะครับ ทำไมพี่ตั้มบอกให้มองเส้น จะเลี้ยวขวา จะโค้งขวาให้มองเส้นขวา โค้งซ้ายให้มองเส้นซ้ายนะครับ เพราะว่า ตาเรามองไปที่ไหนนะครับ มือเราก็จะไปด้วยนะครับ เมื่อมือไปด้วยนะครับ รถมันก็จะไปด้วยนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยมันก็จะไปตามที่เรามองนะครับ ดังนั้นนะครับ นี่ครับมองซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมองเส้นนอกนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ โค้งซ้ายนะครับ นะครับ พอเรามองปุ๊บเราจิกใช้ตานะครับ จดจ้องไปที่เส้นซ้ายนะครับ มือเราก็จะไปฝั่งซ้ายนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่หลุดโค้งนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับบอกเออให้รถอยู่ตรงกลางนะครับให้รถอยู่ตรงกลางเลนคุมให้รถอยู่อยู่ตรงกลางเลนนะครับผมบอกเลยมันใช้ไม่ได้ครับนะครับส่วนตัวผมนะ ผมว่าผมใช้ผมว่ามันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าเราขับรถนะครับแล้วเรา มันไม่มีอะไรเป็นเป้าหมายให้เราจดจ้องนะครับ คือ เวลาเรามองเส้นเนี่ยนะครับถ้าเรามองเส้นฝั่งซ้ายนะครับมันก็จะวิ่งเราก็จะ วิ่งไปหาเส้นฝั่งซ้ายนะครับ หลักการเดียวกันครับ นะครับเราโค้งซ้ายนะครับเราก็มองเส้นฝั่งซ้ายโค้งขวาเรามองเส้นฝั่งขวานะครับเมื่อเรามองจิกไปที่เส้นนั้นนะครับใช้สายตามองนะครับ มันก็ทำให้เรานะครับคุมรถไปหาเส้นนั้นนะครับเส้นฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ เราก็จะบังคับรถนะครับเนี่ยเรามองเส้นป่าตรงกลางนะนะครับมองนะครับ แล้ว มือเรานะครับ ก็จะหักตามเส้นที่เรามองนะครับ นี่ครับโค้งซ้ายนะครับ เป็นเส้นป่าก็เราก็ใช้ตามองที่เส้นป่าครับนี่ครับพอเรามองปุ๊บนี่ครับรถเราก็จะเฉเข้าหาเส้นนะครับ แล้วก็คุมพวงมาลัยให้อยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการเข้าโค้งนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการเข้าโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับวิธีการเข้าโค้งของผมนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยนะครับเอาไปใช้ได้เลยนะครับเพราะโดยส่วนตัวผมผมก็ใช้วิธีนี้อยู่เช่นกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเข้าโค้งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับทำยังไงไม่ให้หลุดโค้งนะครับเราก็จะก็มีวิธีนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือในการ ดูเส้นนะครับเส้นไกด์ไลน์เป็นหลักนะครับเราถ้าเป็นโค้งซ้ายนะครับโค้งซ้ายเราก็ต้องดูเส้นฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับ โค้งขวาเราก็ต้องดูเส้นฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ ดูไกด์นะครับเพราะว่าถ้าโค้งขวานะครับเราชิดขวานะครับ เราก็จะไปได้นะครับเราก็จะไม่หลุดโค้งนะครับถ้าเรา รู้สึกว่า เราจะหลุดโค้งนะครับเราก็แค่ยกคันเร่งเท่านั้นเองนะครับแต่เรายังอยู่ฝั่งขวานะครับสมมติว่าเราเข้าโค้งขวานะครับ เราอยู่โค้งขวานะครับเรามองเส้นขวาใช่ไหมเราก็ชิดเส้นขวานะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราจะหลุดโค้งไปฝั่งซ้ายนะครับเราก็แค่ยกคันเร่งมาแตะที่เบรกนะครับ เรายังเรายังอยู่ชิดฝั่งขวาอยู่นะครับโอกาสที่เราจะแหกโค้งไปฝั่งซ้ายก็น้อยลงนะครับดังนั้นนะครับวิธีการเข้าโค้งสำหรับมือใหม่นะครับที่ผมแนะนำนะครับก็คือเราก็โค้งไหนนะครับ โค้งขวาแล้วก็ ชิดฝั่งขวานะครับดูเลนเส้นนะครับดูเส้นฝั่งขวาโค้งซ้ายนะครับเราก็ดูเส้นซ้ายนะครับเป็นหลักนะครับใช้สายตาดูนะครับแล้วก็ จิกลงไปนะครับจิก ใช้สายตานะครับดูแล้วก็จิกนะครับใช้มือนะครับคุมพวงมาลัยนะครับให้ชิดเส้นนั้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ